อัญญาบอนสีสวัสดีครับพบกับอัญญาบอนสีใน EP ไม้กระถาง 5.5 นิ้วมีมาแบ่งปันทุกวันนะครับวันละโดยเฉลี่ยนะครับ 1-2 EP แต่ส่วนใหญ่ก็จะได้ 1 EP ก็จะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ก็จะลงช่วงเช้านะครับแต่ถ้าเป็นเดือนมีนาจะลงช่วงเย็นแต่ถ้าวันไหนมี 2 เวลานะครับก็จะมีช่วง 7:40 กับ 4 โมงเย็นนะครับประมาณสัก 4:45 ลูกค้าสามารถรับแล้วก็ฝากพ่อค้าไว้ก่อนได้นะครับไปเจอต้นสวยๆใน EP ถัดๆไปก็รับเพิ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ครบตามจำนวนแล้วก็ให้พ่อค้าทำการจัดส่งให้ในภายหลังก็ได้เช่นกันอัญญาบอนสีส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งพัสดุ EMS โดยไปรษณีย์ไทยค่าจัดส่งเหมาคิดที่ 70 บาทรับกี่กระถางก็ได้เก็บเงินปลายทางไม่ได้คิดเพิ่มแต่อย่างใดจะโอนหรือเก็บเงินปลายทางก็ฝากพ่อค้าไว้ได้เช่นกันนะครับพ่อค้ามีพื้นที่รับฝากเป็นพื้นที่ แยกสัดส่วนให้เมื่อลูกค้าได้รับบอนสีแล้วนะครับแนะนำให้แกะกล่องบอนสีตอนเย็นนะครับตอนเย็นจะมีสภาพอากาศที่เหมาะสมสำหรับการแกะบอนสีเนื่องจากว่าความชื้นเริ่มถ้าเป็นตอนกลางวันความชื้นจะน้อยนะครับถ้าความชื้นน้อยบอนสีก็จะเหี่ยวเนื่องจากบอนสีเป็นไม้ที่ชอบ ความชื้นและก็น้ำ เมื่อแกะเสร็จแล้วครับทำการแช่น้ำไว้เกือบถึงขอบกระถางนะครับเป็นระยะเวลา 24 ชั่วโมงเย็นวันพรุ่งนี้ค่อยทำการย้ายออกนะครับย้ายออกไปไว้ในพื้นที่ที่ต้องการแต่พื้นที่ที่ ต้องการในการย้ายครั้งแรกนะครับแนะนำไม่ให้โดนแดดโดยตรงนะครับเพราะว่าบอนสีเขา อยู่ในกล่อง เป็นระยะเวลาหลายวันนะครับ เมื่อเขาโดนแสงโดยตรงหรือโดนแสงแรงๆเขาจะมีการเหี่ยวเฉาหรือทิ้งใบได้ดังนั้นก็ค่อยๆปรับสภาพให้เขาก่อน หลังจากนั้นสัก2วันค่อยย้ายออกอีกทีนึงนะครับแต่การย้ายบอนสีนะครับแนะนำให้ย้ายตอนเย็นเช่นกันการย้ายตอนเช้านะครับ ไปเจอแดดแรงๆเลยบอนสีอาจจะปรับตัวไม่ทันแต่ถ้าย้ายตอนเย็นนะครับตอนกลางคืนยังไม่มีแสง เขาก็ยังปรับตัวได้ทันอยู่ แล้วตอนเช้ามาค่อยๆปรับตัวกับสภาพ ความร้อนอีกทีหนึ่งสภาพอากาศโดยรอบเขาปรับตัวในตอนกลางคืนแล้ว ตอนเช้ามาปรับกับ สภาพแสงแดดอีกทีหนึ่ง ก็จะทำให้บอนสีของเรานะครับมีการเจริญเติบโตไปเรื่อยๆไม้ที่ทางอัญญาบอนสีนำมาจำหน่ายเป็นไม้ที่ปลูกจากชิ้นผ่านะครับลงในกระถาง4นิ้ว เป็นระยะเวลา2เดือนเมื่อฟอร์มก็ได้ขนาดนะครับทำการอัพไซส์กระถางเป็นกระถาง 5.5 นิ้วอีก2เดือนนะครับถึงได้นำมาจำหน่ายแต่ว่าไม่ได้จำหน่ายในระยะที่เป็น4เดือนทั้งหมดนะครับบางต้นอาจจะเลยไปถึง5เดือนถึง6เดือนถึงจะได้จำหน่ายก็มีเช่นกัน เนื่องจากว่าบอนสีมีการโต ที่ไม่เท่ากัน สำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่กระถางที่1ครับ รัศมีเงินกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางรัศมีเงินกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง รัศมีเงินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับรัศมีเงินฟอร์ม2ต้นในกระถางรัศมีเงินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับรัศมีเงินกระถางที่1รัศมีเงินกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางปลายน้อยนะครับรัศมีเงินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับรัศมีเงินฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ หลวงปู่หินฟอร์ม1ต้นโตกับ2ต้นเล็ก หลวงปู่หินฟอร์ม2ต้นโตกับ2ต้น2หน่อด้านล่างรวมเป็น4นะครับต้นกระถางนี้ หลวงปู่หินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับหลวงปู่หินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ ฟอร์ม2ต้นโตกับ2ต้นเล็กด้านล่าง ขุมทองฟอร์ม2ต้นในกระถางขุมทองฟอร์ม2ต้นในกระถางขุมทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับขุมทองฟอร์ม2ต้นในกระถางขุมทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ ฉัตรธินกรฟอร์ม2ต้นในกระถางฉัตรธินกรฟอร์ม2ต้นในกระถาง ฉัตรธินกรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับฉัตรธินกรฟอร์ม2ต้นในกระถางฉัตรธินกรกระถางนี้ไปที่ราคา90 บาทครับ เศรษฐีริมนาคฟอร์ม1ต้นในกระถางเศรษฐีริมนาคฟอร์ม1ต้นในกระถาง เศรษฐีริมนาค ฟอร์ม1ต้นในกระถางกัดสีสวยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา70 บาทครับเศรษฐีริมนาคกระถางที่1เศรษฐีริมนาคกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเศรษฐีริมนาคกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง เศรษฐีริมนาคกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับเศรษฐีริมนาคกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับเศรษฐีริมนาคฟอร์ม2ต้นในกระถาง จังหวัดพิษณุโลกกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางจังหวัดพิษณุโลกกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง จังหวัดพิษณุโลกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับจังหวัดพิษณุโลกกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ จังหวัดพิษณุโลกกระถางที่2ฟอร์ม3ต้นกับ1หน่อในกระถางหน่อเพิ่งขึ้นมา จังหวัดพิษณุโลกฟอร์ม3ต้นกับ1หน่อในกระถางจังหวัดพิษณุโลกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ จังหวัดพิษณุโลกกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ พญามนกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางพญามนกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางพญามนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับพญามนกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ พญามนฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางที่1พญามนกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางพญามนกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง พญามนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับพญามนกระถางที่2กระถางนี้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง หนุมานเชิญธงฟอร์ม2ต้นในกระถางหนุมานเชิญธงฟอร์ม2ต้นในกระถาง หนุมานเชิญธงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา70 บาทครับฟอร์มใบไม่ดกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา70 บาทครับหนุมานเชิญธงฟอร์ม2ต้นในกระถาง พญาพันวังฟอร์มกอฟอร์ม4ต้นในกระถางพญาพันวังฟอร์ม4ต้นในกระถาง พญาพันวังกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับพญาพันวังฟอร์ม4ต้นในกระถางพญาพันวังกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ ต่อเรียกทรัพย์ฟอร์ม2ต้นในกระถางต่อเรียกทรัพย์ฟอร์ม2ต้นในกระถางต่อเรียกทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับต่อเรียกทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับต่อเรียกทรัพย์ฟอร์ม2ต้นในกระถางจูกัดเหลียงกระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถางจูกัดเหลียงกระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถาง จูกัดเหลียงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับจูกัดเหลียงฟอร์ม3ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ จูกัดเหลียงกระถางที่2ฟอร์ม3ต้นในกระถางจูกัดเหลียงกระถางที่2ฟอร์ม3ต้นในกระถาง จูกัดเหลียงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับจูกัดเหลียงกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ องคุลิมานฟอร์ม2ต้นในกระถางองคุลิมานฟอร์ม2ต้นในกระถาง องคุลิมานกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับองคุลิมานฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ หงส์ดารุณกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางหงส์ดารุณกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง หงส์ดารุณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับหงส์ดารุณกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับหงส์ดารุณฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางที่1หงส์ดารุณกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางหงส์ดารุณกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางหงส์ดารุณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับหงส์ดารุณกระถางที่2กระถางนี้ไปที่ราคา90 บาทครับ เสตามารามาศ สายลุ้นฟอร์ม2ต้นในกระถางเสตามารามาศสายลุ้นฟอร์ม2ต้นในกระถาง เสตามารามาศกระถางนี้ให้ไปที่ราคา59 บาทครับเสตามารามาศสายลุ้นกระถางนี้ไปที่ราคา59 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง เศรษฐีปีชวดสายลุ้นกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางเศรษฐีปีชวดสายลุ้นกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง เศรษฐีปีชวดสายลุ้นกระถางนี้ให้ไปที่ราคา59 บาทครับเศรษฐีปีชวดสายลุ้นกระถางนี้ให้ไปที่ราคา59 บาทครับเศรษฐีปีชวดกระถางที่1เศรษฐีปีชวดกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเศรษฐีปีชวดกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง เศรษฐีปีชวดกระถางนี้ให้ไปที่ราคา59 บาทครับเศรษฐีปีชวดกระถางที่2กระถางนี้ไปที่ราคา59 บาทครับ ฟอร์ม2ต้นในกระถาง รัตนรังสีกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางรัตนรังสีกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง รัตนรังสีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา59 บาทครับรัตนรังสีกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง กระถางนี้ไปที่ราคา59 บาทครับรัตนรังสีกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นโตกับ1ต้นเล็กกับ1หน่อด้านข้าง รัตนรังสีฟอร์ม1ต้นโต1ต้นเล็ก1หน่อด้านข้างรัตนรังสีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา59 บาทครับรัตนรังสีกระถางที่2มนกิตติยากระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางมนกิตติยากระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง มนกิตติยากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ มนกิติยากระถางที่ 1 กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ มนกิติยากระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางมนกิติยากระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง มนกิติยากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับมนกิติยากระถางที่ 2 กระถางนี้ไปที่ราคา 90 บาทครับมนกิติยาฟอร์ม 2 ต้นในกระถางกระถางที่ 2 ยักษ์รามาสูรฟอร์ม 2 ต้นในกระถางกัดสีสวยฟอร์มโตยักษ์รามาสูรฟอร์ม 2 ต้นในกระถางกัดสีสวยฟอร์มโต ยักษ์รามาสูรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับฟอร์มล้นกระถางอันนี้กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ พญาสุบรรณฟอร์ม 3 ต้นในกระถางพญาสุบรรณฟอร์ม 3 ต้นในกระถาง พญาสุบรรณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับพญาสุบรรณฟอร์ม 3 ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ หงสุวรรณฟอร์ม 2 ต้นในกระถางหงสุวรรณฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง ใบดกๆพุ่มสวยๆ ล้นกระถาง หงสุวรรณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับหงสุวรรณฟอร์ม 2 ต้นในกระถางกระถางนี้ไปที่ราคา 90 บาทครับ ยักษ์ศรัทธาศูนย์ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางยักษ์ศรัทธาศูนย์ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง ยักษ์ศรัทธาศูนย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 59 บาทครับใบไม่ดกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 59 บาทครับยักษ์ศรัทธาศูนย์ ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง หยกกำมะหยี่ฟอร์มโตฟอร์ม 2 ต้นในกระถางฟอร์มล้นกระถางหยกกำมะหยี่ฟอร์มโตฟอร์มล้นกระถางฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง หยกกำมะหยี่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับหยกกำมะหยี่กระถางที่ 1หยกกำมะหยี่กระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางหยกกำมะหยี่กระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางฟอร์มใบดกๆแบบนี้ หยกกำมะหยี่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับหยกกำมะหยี่กระถางที่ 2 กระถางนี้ไปที่ราคา 90 บาทครับ หนุมานหาวฟอร์ม 2 ต้นในกระถางหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ ทองสยามฟอร์ม 1 ต้นโตในกระถางทองสยามฟอร์ม 2 ต้นในกระถางทองสยามฟอร์ม 2 ต้นในกระถางเป็น 1 ต้นโตกับ 1 ต้นเล็ก ทองสยามกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับทองสยามฟอร์ม 2 ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ จุฬาลงกรณ์ฟอร์ม 2 ต้นโตๆกับ 1 ต้นเล็กด้านล่าง จุฬาลงกรณ์ฟอร์ม 2 ต้นกับ 1 ต้นเล็กด้านล่างจุฬาลงกรณ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับฟอร์ม 2 ต้นโตกับ 1 ต้นเล็กกระถางนี้ไปที่ราคา 100 บาทครับจุฬาลงกรณ์ฟอร์ม 2 ต้นโตกับ 1 ต้นเล็กในกระถาง เหนือด้วงแผงเขียวฟอร์ม 1ต้นในกระถางเหนือดวงแผงเขียวฟอร์ม1ต้นในกระถางเหนือดวงแผงเขียวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับเหนือดวงแผงเขียวมีชื่อแล้วนะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะขึ้นชื่อให้ เหนือดวงแผงเขียวกระถางนี้ไปที่ราคา80 บาทครับฟอร์ม1ต้นในกระถาง มนเทียนทองฟอร์ม2ต้นในกระถางมนเทียนทองกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง มนเทียนทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับมนเทียนทองกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ มนเทียนทองกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางมนเทียนทองกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง มนเทียนทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับมนเทียนทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับมนเทียนทองฟอร์ม2ต้นในกระถาง ขุนรัตนาวุฒิฟอร์ม2ต้นในกระถางขุนรัตนาวุฒิฟอร์ม2ต้นในกระถาง ขุนรัตนาวุฒิกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับขุนรัตนาวุฒิกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับขุนรัตนาวุฒิฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางที่1ขุนรัตนาวุฒิกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางหลอดใหม่กัดสีมาแล้ว ขุนรัตนาวุฒิกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับขุนรัตนาวุฒิกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ ม้ากันตะกะกระถางที่1ฟอร์มกรครับม้ากันตะกระถางที่1ฟอร์มกอฟอร์ม6ต้นกับ2หน่อในกระถาง3หน่อในกระถางนะครับ6ต้น3หน่อในกระถาง ม้ากันตะกะกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับม้ากันตะกะกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ ม้ากันตะกะกระถางที่1ม้ากันตะกะกระถางที่2ฟอร์ม5ต้นกับ4หน่อในกระถางม้ากันตะกะกระถางที่2 5ต้น2หน่อในกระถาง ม้ากันตะกะกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับม้ากันตะกะฟอร์มกอกระถางที่2ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ รวยล้นฟ้ากระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางรวยล้นฟ้ากระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง รวยล้นฟ้ากระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับรวยล้นฟ้าฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ รวยล้นฟ้ากระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางรวยล้นฟ้ากระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง หลอดใหม่กัดสีสวยๆฟอร์มล้นกระถาง รวยล้นฟ้ากระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับรวยล้นฟ้ากระถางนี้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางที่2ลองทรายฟอร์ม2ต้นในกระถางลองทรายกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ลองทรายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับลองทรายกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับลองทรายฟอร์ม2ต้นในกระถาง กระถางที่1ละอองทรายกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางละอองทรายกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง เริ่มเปิดด่างมาแล้วลองทรายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับลองทรายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง กัณหาชาลีฟอร์ม2ต้นในกระถางกัณหาชาลีกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางพุ่มสวยๆ ใบดกๆพุ่มกัณหาชาลีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ กัณหาชาลีกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับกัณหาชาลีกระถางที่1กัณหาชาลีกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางกัณหาชาลีกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง กัณหาชาลีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับกัณหาชาลีกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับกัณหาชาลีกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง พรหมพิมานฟอร์ม1ต้นในกระถางพรหมพิมานฟอร์ม1ต้นในกระถางป้ายสวยๆพรหมพิมานกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับพรหมพิมานฟอร์ม1ต้นในกระถางพรหมพิมานกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ เทพเทวฤทธิ์ฟอร์ม2ต้นในกระถางเป็นเทพเทวฤทธิ์แผงแดงฟอร์ม2ต้นในกระถาง เทพเทวฤทธิ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา59 บาทครับเทพเทวฤทธิ์แผงแดงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา59 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง ครบ50กระถางแล้วลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อบอนสีติดต่อมาที่ 0876115169 เป็นทางไลน์และเบอร์โทร สำหรับวันนี้ทางอัญญาบอนสีต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันใหม่ใน EP ถัดไป ค่อยๆทยอยเลือกเพิ่มได้เรื่อยๆสวัสดีครับ